สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชม ทาง เดินไปที่ต้นลำไยนะครับ ทางก็จะสะอาดประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นต้นที่มีดอกแล้วนะ สะอาดมากนู่นทางลงครับ คือให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับว่าสวนเป็นยังไงบ้างครับ ในสวนตรงนี้ก็ยังมีต้นกล้วยหลงเหลืออยู่นะนี่ก็ออกช่อนะครับถ้าเกิดวันนี้ฝนตกนี่ดีนะครับ ภาวนาขอให้ตกนะครับ อย่างน้อยก็คือตก แล้วก็หยุดสักสองวัน แล้วก็ตกหยุดสองวันนี่โอ้โหสวยเลยครับลำไยนะตอนนี้ก็มีคนมาเหมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับลำไยนะครับ เพราะนั้นก็พูดให้ฟังนะครับว่าเออตอนนี้ก็มีคนมาเหมาเรียบร้อยแล้วครับทำสัญญงสัญญาเรียบร้อยนะครับดูข้างล่างมีทุกต้นนะครับ ดอกสวยงามมากนี่นะครับ คือเดี๋ยวพอนั้นปุ๊บนี่มันก็จะหนามากครับ คือพอลูกเยอะเราก็ต้องแต่งนะครับ ก็เรียกว่าแต่งลูก ลูกเยอะไปก็ไม่ดี จะทำให้การบำรุง นั้นทำให้ลูกลูกเล็กนะครับ ก็จะไม่ได้ราคานะครับ เพราะนั้นคือ การทำลำไยนะครับ คือเราต้องใช้เยอะเราเห็นเยอะเราไม่ได้จะ ขายทั้งหมดนะครับ เราต้องตัดแต่งลูกเอาออกไปเยอะครับ เกินครึ่งนะครับ แล้วลูกมันก็จะใหญ่นะครับ ราคาก็จะดีนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับเนี่ย กลิ่นหอมดอกไอ้นี่แหละครับ ดอกลำไยเริ่มมีแล้ว ดูครับ เวลาดอกบานนะครับโอ้โหขาวหมดทั้งต้นเลยนะครับ ช่อยาวมากเขาบอก ช่อลำไยนี่ยาวจริงครับ ความยาวครับ ดูไปเรื่อยครับ ฟ้ามืดแต่ฝนไม่ ไม่ตกครับ เมื่อกี้มันก็ปล่อยๆนะครับนึกว่านึกว่าจะตกแรงครับที่แรก ที่ไหนได้ ปล่อยๆแล้วหายไปเลยครับ ยังไงครับ ดอกก็ประมาณนี้เลยครับ คือต้นมันแต่งสาวนะครับปีผ่านมาครับ แต่งสาวก็เลยตัดตัดทิ้งเยอะครับเลย ปกติมันจะชนกันนะครับต้นเนี้ย แต่ปีผ่านมาเราแต่งสาวครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับเนี่ย ดูตะข้างล่างบ้าง นี่ข้างล่างเป็นไงครับ สะอาดดีไหมครับ สะอาดจริงๆ วันนี้ จ้าง ชาวกัมพูชาครับที่มารับจ้างที่เมืองไทยนะครับ ให้มาทำความสะอาดให้ ก็เลยดูสะอาดสะอ้าน จะต้องดูแลนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้พักเลยวันนี้ ต้องดูแลคนงานนะ ดู ต้นนี้เป็นไงครับ โอ้โหต้นนี้ดู ดูต้นใหญ่ด้วยนะ โอ้ ดอกเยอะจริงๆครับต้นนี้ ดูครับ ต้นใหญ่นะครับเนี่ย ดูลมวอยวอย ลมวอยวอยแต่มันไม่ตกนะครับ ลมวอยวอยเหมือนจะหนาวเลยครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับเพราะว่าวันนี้ ได้เข้าสวนครับเลยมาถ่ายให้ดู เป็นหลายคลิปนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ เห็นแล้วก็สบายใจครับตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลำไยนี่ออกทุกช่อครับเห็นแล้วก็สบายอกสบายใจ ก็ถือว่า ทำถูกต้องแล้วราคาปีนี้ดีด้วยนะครับ ราคาปีนี้ก็บอกว่าดีมากๆ เพราะนั้น ก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะครับ ได้ราคาดี เพราะว่าทุกปีนี้ทำไปเยอะลูกเท่ากับเหรียญสิบแต่ขายไม่ได้ครับเสียดายมากปล่อยให้เน่าทิ้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ